สวัสดีครับ ไฟต์คลาสสิกครับรายการที่จะนำเอามวยโลกแห่งความทรงจำในอดีตกลับมารำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้ง ทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลินิวส์และก็ YouTube ช่องไฟต์คลาสสิกนะครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้วครับศึกมวยชิงตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นมิดเดิลเวท ที่ว่างนะครับของ ดับเบิลยู บี ซี ครับ ชกกันที่ลาสเวกัสฮิลตันนะครับใน นครลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกาครับนี่คือ ไอ้กระทิงเปลี่ยวจากอาร์เจนตินาครับ เจ้าของสถิติชนะ หกสิบห้า ครับแพ้ สาม เสมอ สอง น็อก สี่สิบห้า ครับ ฉายาคือ The Hammer ครับฮวนโดมิงโกโรดันครับหรือว่าบ้านเราเรียกว่ากระทิงเปลี่ยวครับ สื่อมวยโลกบ้านเราว่ากันอย่างนั้นนะครับ ขณะที่คู่ชกของโรดันครับ เห็นหน้าค่าตาคงคุ้นหน้ากันดีครับแฟนมวยโลกในยุค แปดสิบเก้าสิบ ครับ จากดีทรอยต์มิชิแกนครับสถิติชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สอง ครับน็อก สามสิบเจ็ด มาพร้อมเทรนเนอร์คู่ใจครับเอมานูเอลสจวตครับซ้ายมือนี่ครับ เดอะ ฮิตแมน ครับโธมัส เฮิร์นส์ครับ นี่คือความพยายามของโทมัสเฮิร์นส์ครับในการจะเป็นมนุษย์คนแรกของโลกครับที่คว้าแชมป์เอ่อคว้าแชมป์โลก สี่รุ่นสี่พิกัดน้ำหนักครับยกแรกเริ่มขึ้นครับโรดันกางเกงสีแดงครับ พุ่งเข้าใส่เลยครับตามฉายา เอาครับ เฮิร์นส์นี่ อย่างที่เรียนครับว่ากำลัง ตามหาแชมป์โลก
He's winging.
รุ่นที่สี่ครับ ดูพลิ้วครับ บวกกันเลยครับ เอาครับโรดันนี่เกียร์ถอยหลังถอดทิ้งไว้ที่บ้านครับลุยเป็นการใหญ่
Exactly the right thing to do.
Tommy's find out how awkward I told you Roldan is.
Right, well, you know, you can't pull back from a guy like Roldan.
เฮิร์นส์นี่ก่อนหน้านี้นี่เป็นแชมป์ โลก
He can, he can reach way out
เวลเตอร์เวทนะครับ
punches.
ซูเปอร์มิดเดิลเวทแล้วก็ข้ามไปถึงไลท์เฮฟวีเวทมาแล้วนะครับ เพิ่งจะได้แชมป์โลกรุ่นที่สามรุ่นไลท์เฮฟวีเวทก่อนหน้าไฟต์นี้ครับชนะเดนิสแอนดรีเอาขวาครับทุบเข้าโอ้โหกกหูลงไปแล้วครับโรดัน ยกแรกเท่านั้นเองครับเพิ่งจะผ่านไปนาทีเดียวครับมา กรรมการบนเวทีครับมิลส์เลนนับครับ ออกมาคึกคักกับโดนโดนของเฮิร์นเข้าไปครับหล่นเลยครับ
And Tommy went right back to the body.
โรดันนี่ เอา ละครับ
Yeah, but Tommy's got to be careful because he's gonna swing.
บวก ด้วยบวกสู้เลยครับเอาละครับ เป็นไงเป็นกันวัดดวงแล้วครับโรดันลุยครับเฮิร์นส์
Tommy's got his head up.
เฮิร์นส์เอาโดนเข้าไปเหมือนกันครับมาเฮิร์นส์นี่ก็เป็นประเภทไปไม่ลามาไม่ไหวเหมือนกันนะครับ คางนี่โดนไม่ค่อยได้ครับดูครับโดนล็อกแขนแน่นเลยครับมิวสเลนต้องแกะออกมา
Roldan just coming out to him.
ยิงขวา
Well, Tom, Hearns is fighting his fight now.
บวกหมัดกันหน้าเสียวไส้ครับมวยคู่นี้
That's it. Nailed the overhand.
And Tom, Tommy is holding. Tommy had,
Yeah, he's holding.
นี่เหมือนจะโดนเข้าไป
Tommy had him down, and Tommy's going to hold him.
นี่ต้องเกาะต้องกอดเหมือนกันนะครับเฮิร์นส์ ก่อนหน้านี้นี่เพิ่งจะไฟต์ก่อนหน้านี้เองครับอย่างที่เรียนครับเพิ่งจะได้แชมป์โลกไลท์เฮฟวีเวทมาครับชนะเดนิสแอนดรีสครับ
And they still have a minute to go.
ได้แชมป์ไลท์เฮฟวีเวท ดับเบิลยู บี ซี ครับแต่ว่าไฟต์นี้ลดลงมาต่อยมิดเดิลเวทครับ ก็เป็น แชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี ที่ว่างลงครับหลังจากชูการ์เรย์เลนาร์ดครับ
Roldan is a bag of muscles. That's what he is.
สละตำแหน่งครับเพราะว่าประกาศแขวนนวมครับหลังจากกลับมาเอาชนะมาวินแฮกเลอร์ครับในปีเดียวกันนั้นนะครับ
Hearns is now pushing his head down. That's experience.
ชนะแฮกเลอร์แล้วก็มา
Tommy's got to get on those legs and start moving side to side.
หมด ก็เรียกว่าหมดแรง จูงใจชั่วคราวครับเลนาร์ดประกาศแขวนนวมไปครับแชมป์ก็ว่างครับ เฮิร์นส์กับโรดานก็ชิงที่ว่างกันอ้าวดูครับยกเลยครับ
Takes that energy. That was something wrong to do.
ได้เป็นหนึ่งนับแล้วครับเฮิร์นส์ ขณะที่โรดันนี่ก็
Side.
ดีกรีนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับเคย
If I was Tommy, I'd move a lot to my right.
ชิงแชมป์โลกจากมาวินแฮกเลอร์มาแล้วครับ
Move to his left.
โดนขวา เจอกับมาวินแฮกเลอร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับสามปีก่อนหน้าไฟต์นี้ครับ ต่อยแฮกเลอร์นับด้วยเอาโดนขวาอีกมาหนึ่งหล่นพร้อมเสียงระฆังเลยครับโอ้โห
He has to get up. Roldan went down at
ต้องอันนี้ระฆังไม่ช่วยนะครับต้องลุกก่อนนับสิบนะครับมาอย่างงานแพ้น็อก
Has to get up.
เอาครับหก
All right, he's up now. Now the corner can come get him.
เจ็ด ครับลุกครับ โอ้โหรอดไปครับ
What are they doing? They gotta,
โรดัน
the corner's gotta wake up over there.
ลุย ดีๆครับโดน เฮิร์นเข้าไปทุบกกหูเข้าไปสองทีครับนี่เป็นนับที่สองนะครับ
It was just a short chopping right.
เข้ากกหูครับ
Did not look like
โอ้ โห
after that, both fighters missed rather badly.
นี่ครับบ่งบอกได้เป็นอย่างดีครับว่าพลังกำปั้นของเฮิร์นส์นี่
Roldan still looks a little wobbly.
มหาวายร้ายขนาดไหนครับ
So he's gonna come out throwing him.
ยกที่สองครับ
But both fighters have been hurt in this fight.
กำหนด
That's what Hearns has to do.
สิบสอง ยกนะครับมวย คู่นี้
Has to hide on this guy. Go side to side.
โรดันนี่ ขนาดมาวินแฮกเลอร์ยังกว่าจะชนะได้นี่ เต็มกลืนนะครับ
Roldan is dropping his left hand. That's why he's getting caught with that right hand.
โขลกกันสิบยกเอาโดนซ้ายเฮิร์นส์ล่วงลงไปอีก แล้ว
When he got hit with that one.
นับที่สามครับโอ้โหไปกันใหญ่
He was off balance.
ผู้ใหญ่ข้างเวทีนี่บอกว่ากึ่งกึ่งเสียหลักครับแต่ว่าก็โดนด้วยครับนับครับ
Well, this is the different calibers of the fighters.
เอาครับ เปิดสอง
You can tell by Hearns got the experience by being in there.
ยกมายังไม่ ถึงยกเอ่อเรียกว่ายังไม่ถึงยกครึ่งเลยครับโดนไปสาม
But Hearns got to keep moving.
นับแล้ว โรดันจะลุยแล้วครับเฮิร์นส์กดขวา
Hearns is trying to aim that right hand.
ช่วงชกนี่ยาวกว่าเยอะนะครับเฮิร์น ส์
All Hearns has to do is really settle down.
ตัวนี่สูงใหญ่กว่าครับเฮิร์นส์นี่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับขณะที่โรดันนี่สูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับ
Big shot.
That's what he's looking for, like that.
ยิงขวา
He's looking to throw that overhand baby.
แต่ว่าน้ำหนักเท่ากันนะครับ
Hearns is really grabbing inside.
น้ำหนักนี่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าปอนด์เท่ากันนะครับ
Hearns can't get too cocky yet. He should be snapping that jab and keeping him at long range.
I don't know why Tommy doesn't slide over to the side.
At least what Tommy's doing, which is good, is he's, he's bending down.
เอาครับเฮิร์นส์ ดู ยิงขวาบวกกันเลยครับแหมมวยคู่นี้
A nice punch there.
ต่อยกันนี่เสียวไส้จริงๆ
Again in that exchange.
เฮิร์นส์วันนั้นนี่อายุยี่สิบเก้านะครับ
Tommy's a lot quicker. That's how he, that's
วันนี้นี่ก็
that's what's happening.
หกสิบสาม ครับขณะที่โรดัน
He's trying to aim that right hand and drop that drop that right hand over that
นี่ ถ้า ยังมีชีวิตอยู่ปีนี้ก็หกสิบสี่แล้วครับ
over Roldan's hand that's down, his left hand down.
ก็เพิ่งจะ เสียชีวิตไปเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองครับ
All the sparring in the gym could never have a...
ก็
Quick, quick, quick.
ด้วยโรคเฮงซวยที่ชื่อว่าโควิดนี่แหละครับ
Quick, he's gonna try to hit him quick.
เสียชีวิตไปด้วยวัยหกสิบสามปีครับฮวนโดมิงโกโรดัน
Ooh.
ยิงขวาเอาละครับเฮิร์นส์
Hit Tommy on top of the head that time.
Roldan's got to go to the body some too.
ปล่อยให้โดนเข้าจุด โฟกัสไม่ได้นะครับเฮิร์นส์นี่
He's not going to the body at all. He's head shot, he's just head hunting.
ไปไม่ลามาไม่ไหวให้เห็นกันอยู่บ่อยๆครับโดยเฉพาะไฟกับ
Two.
แอคเลอร์นี่โอ้โหโดนเข้าไปหลับคาไหลไปเลยครับ
Have been scored already by Hearns, two in round one.
อยู่วงนอกครับเฮิร์นส์ช่วงชกได้เปรียบ
Trying to get closer to
ก่อนชกนี่ได้รับการวางตัวเป็นต่ออยู่พอสมควรนะครับ แปดห้า นะครับเฮิร์นส์
every punch is a big
เอาครับโรดันลุย
How's Hearns getting out of this is because he's dipping down when Roldan's throwing the punch, which takes the impact off of it.
ไฟนี้ นี่รับค่าตัวไปหนึ่งล้านอ่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนเหรียญครับเฮิร์นส์
Be first.
ขณะที่โรดันเนี่ยรับไป สองแสนห้าหมื่น เหรียญครับ
Balance.
Now he's using his jab a little bit, moving side to side. That's what he should have been doing from the very beginning. He doesn't have to fight Roldan's fight.
เดินสาวกับปัดดูครับมาโรดันครับจะวิ่งเข้าใส่
Nice body shot there. They threw at Tommy.
สองยกโดนไปสามนับครับ อ้าวครับหมดยก
The end of round scheduled for twelve.
ยกที่สามครับดูกันต่อ โทมัสเฮิร์นส์ครับกางเกงสีทองครับ สไตล์คล้องยิมครับแหมเจอกับ
You gotta watch watch Roldan's uppercut.
ฮวน โดมิง โกโรดันครับ
He's sneaky. He had a sneaky uppercut.
ชิงแชมป์โลกที่ว่างรุ่นมิดเดิลเวท ดับเบิลยู บี ซี ครับอ้าวครับโรดันยิงขวา
What Roldan does wrong is that he drops that left hand.
โดนไป สามนับแล้วครับโรดัน สองยกแรก
He's vulnerable for that right, that straight right.
ลุยครับแหมไม่มีทางเลือกอื่นใดครับ หลังจากแพ้มาเป็นแฮกเลอร์เนี่ยโรดันกลับไปทำฟอร์มมานะครับก็
That's that uppercut I was telling you about.
You know, I can see when Roldan's going to throw that
ชกชนะมาอีก สิบสาม ไฟต์รวดนะครับโดยเฉพาะไฟต์
Yeah,
ที่
you probably see it coming, but I wonder.
เขาน็อกเจมส์เดอะฮิตคินเช่นนะครับ
What Tommy
เอาโดนเข้าไปบ้างครับเฮิร์นส์ต้องต้องกอดครับคว้ากอดเลยครับเฮิร์นส์
holding. See, that's that's the experience I was telling you from smart fighters.
มือซ้ายล็อก แขนมือขวา คว้าคอเลยครับ
When they get hurt like that, you hold.
Hearns ain't letting him go.
โรดานเน่
<laughs> Hearns grabbing for dear life.
สองไฟต์ก่อนหน้านี้ ครับน็อกเจมส์เดอะฮิตคินเช่นครับเรียกว่า
Holding Roldan
คืนฟอร์มครับ แล้วก็ได้โอกาส
was something Hearns did not do in his loss to Sugar Ray Leonard.
ชิงแชมป์โลกกับเฮิร์นส์ในไฟต์ นี้ครับ
He hadn't had to do it to that point. He was knocking everybody out.
น็อกเจมส์คินเช่นในเดือนเมษายนครับแล้วก็ไฟต์นี้มาเจอกับเฮิร์นส์ในเดือน
He's learned how to do that.
Hearns is trying to intimidate him right now.
And Roldan came right back with a right hand.
ตุลาคม นะครับเอาแล้วครับ ยี่สิบเก้า
Nice.
Another one. He's got Tommy in a little bit of
ตุลาคมนะ ครับไฟต์นี้ชก กัน
Tommy's hurt.
trouble.
Tommy's hurt a little bit. He just can't let Tommy go.
ยกนี้เริ่มจะโดนครับเฮิ ร์นส์
Roldan's got to jump right on top of him.
Well, if I was Hearns, I'd start moving, try to move Roldan back, step inside of those looping punches.
นี่ครับโรดันนี่ก็ ขว้าง overhead เนี่ยครับ เข้า กกหูเข้ากรามนี่ครับ
You can't step straight back at all, Mark.
ไปได้ทุกเมื่อเหมือนกัน
Wonder if that loss of that weight loss, that coming back down to the
ครับเฮิร์นส์ บวกกันแล้วโอ้โห
middleweight division, kind of lost, uh, you know, weakened Tommy a little bit. That's what Hearns, that's what Hearns trying to do, catch Roldan coming in,
ยืนแยบเฮิร์นต้องไม่ปะทะครับมา
shoot him with the straight right hand. But like I said, Roldan's awkward and he's a little quick.
โรดันนี่ ก็ มี ขวายาวๆครับ เฮิร์นถูกซ้าย คล่อม
Roldan is now bleeding from the nose.
หนึ่งสองโอ้โหเข้ากรามสวยครับโร ดันยังทน
But Hearns is gambling on that.
ได้ลุยครับมาเอาครับขว้างขวาเข้ามาไปหมัดหนึ่ง นี่ก็ กาจะวัดดวงเลยครับโรดันอืจวง
Now you see how, <laughs> how it is in there when you're there with Roldan. He's awkward.
ยืนแยบครับเฮิร์นส์ อยู่กับเชือกหลังแต่เชือกอันตรายนะครับมา
He does better when he's forward,
ดู โคลงเคลงหน่อยครับเฮิร์นส์
Yes.
but he bends his knees and keeps that jab up and down below.
เป็นมวยที่ตัวสูงนะครับ แขนขายาว
He's much more effective when he's
ครับแต่ว่าน้ำ หนัก
bending his own knee.
Another right hand by Roldan,
รูปร่างนี่ค่อนข้างจะได้เปรียบ
right between Tommy's legs.
นักชกในพิกัดเดียวกันนะครับ
A good left jab landed by Roldan.
ต่อยนี่ไม่ค่อยจะ เสียเปรียบช่วงชก
Now Tommy's starting to shoot more right hands now.
ใครครับเฮิร์นส์นี่ พลังกำปั้น
An effective punch by Hearns
ขวานี่เหลือรับประทานครับเอาครับเริ่มจะทุบ
So Roldan's got to go to the body.
โรดันลุยครับ ฮุกซ้ายเอาบวกกันโดนขวาเฮิร์นเข้าไปหมัดหนึ่ง
This is an out-and-out war.
ปลายยกที่สามแล้วนะครับ
You can't let Tommy rest out there.
โยก ขวาหมัดหนึ่งส่งท้ายยกที่สามครับ
You've got to pace yourself better, box a little more.
ยกที่ สี่ครับดูกันต่อ
You're going to run out of gas at this pace.
ครับ แต่ว่า มวยคู่นี้
You notice when Hearns came back, he was breathing heavily.
กำหนด สิบสองยกครับแต่ยกห้า หก เจ็ด แปดเก้า
Well, Roldan is so awkward,
สิบ สิบเอ็ด สิบสองไม่มีครับจบที่ยก นี้ครับจบยังไงครับติดตามชมกัน
he throws from anywhere. He just throws the punches from anywhere. You gotta watch Roldan's uppercuts.
สามสิบสี่ ปีที่แล้วครับ
Hearns is trying to fake now and trying to put the right hand together.
เฮิร์นส์นี่ ก็ต่อยมวยเอาโดนซ้ายเต็มเต็มเอาเอียงครับเฮิร์นส์โอ้โหเอาแล้วครับ
He's in trouble.
โดนอีกหมัดหนึ่ง ขาปัดไปเลยครับเมื่อสักครู่นี่
Roldan trying to find the target. Good bobbing and weaving by Hearns.
ฮุกซ้ายเต็ม กรามครับแหม
Hearns is hurt.
And he's grabbing Roldan.
นี่ครับ
His legs are still wide.
โดนไม่ ได้ครับเฮิร์นส์มีอาการ วูบวาบ
You can't move away from Roldan quick enough.
โรดัน
Cannot, you've got to move into Roldan.
ลุยครับมา
As strange as it may seem, as strong as this guy is, if you wait for him, he's gonna nail you.
เหมือนจะได้ใจ เลยครับต่อยเฮิร์น ส์ออกอาการ หลัง จากสองยกแรกนี่โดนไปสามนัด
Now Tommy's fighting a fighter now.
คุบเป็นการใหญ่เลยครับโรดันตอนนี้
That's the difference from the caliber that he fought when he fought, won the title in the light heavy.
ลุยครับ ขวาโดนเฮิร์นโต้ขวามาสองหมัด
Roldan's keeping his head down now and punching.
แหม โอ้โหบวกกันแต่ละ หมัดนี่
Tommy's doing the wrong thing by hanging on the rope.
ชวัดเฉวียนครับ
Roldan almost
เฮิร์นส์ไม่ไม่โดน
Totally down.
บวกกันเอาโดนเต็มๆครับโรดันเอียง เอาละครับมวยคู่นี้นี่แหม
Roldan is a totally open target standing there, and
ใครโดนใครอยู่ใครอยู่ใครไปเลยครับโอ้โหไม่รู้ใครเลยครับ
Hit him hard.
ต่างคนต่างโดน
Coming in,
อัปเปอร์คัต
and Roldan did not go. That could be significant because he nailed him with his.
มีเลนมิสเลนครับแยกออกมา ตัดลำตัวครับเฮิร์นทุบขวาขวาอีกมาหนึ่งเอา โรดัน
That's what Hearns should do. A little couple of left hooks.
ทำท่าโดนนี่ทำท่าจะหยุดครับ
Roldan just invites you to hit him.
แต่เฮิร์นนี่ก็โดนไม่ได้นะครับบวกกันเอาเลยครับ ลำหักลำโค่นทีต่อทีนี่เฮิร์นดูจะแหมหนักหน่วงกว่าครับ ตัดซ้ายลำตัว
Hearns is trying to throw the uppercut.
ยิงขวาเต็มเต็มรูดลงไปครับโอ้โห สุดจะทานทนไม่ไหวครับโรดันนับครับมิวสเลน
Left hooks to the body.
He's not gonna get up.
หก เจ็ดท่าทางจะไม่ลุกเลยครับโอ้โห
Thomas Hearns has made
สิบครับเรียบร้อยโทมัสเฮิร์นครับคว้าแชมป์โลกมิดเดิลเวท ดับเบิลยู บี ซี มาครองจนได้ครับเป็น มนุษย์คนแรกของโลกเลยครับที่ได้แชมป์โลก สี่รุ่นสี่พิกัดน้ำหนักนะครับไล่มาตั้งแต่เวลเตอร์เวท มิดเดิลเวทซูเปอร์มิดเดิลเวทแล้วก็ไลท์เฮฟวีเวทครับ แต่ว่าย้อนขึ้นไปหน่อยนะครับก่อนหน้านี้นี่ไปยันไลท์เฮฟวีเวทแล้วนะครับแล้วค่อยกลับลงมาครับ โอ้ดีใจจริงๆนะครับโทมัสเฮิร์นนี่เกือบไปนะครับยกสี่นี่โดนของโรดันเข้าไปนี่ขาปัดปัดเป็นเลขแปดเลยครับ
Thomas Hearns, the first man ever to win titles in four different weight divisions. Henry Armstrong failed.
ก่อนหน้านี้นี่มี
Alexis Arguello failed.
มีอยู่สามคนนะครับที่มีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกได้มีโอกาสได้เป็นแชมป์โลกสี่รุ่นนะครับก็คือ เฮนรี่อาร์มสตรองครับ
Right hand right on the chin.
อเล็กซิสอากูเอโยแล้วก็โรเบโตดูรันครับแต่ว่ายังไม่มีใครทำสำเร็จครับโทมัสเฮิร์นเนี่ยเป็นคนแรกเลยครับ นี่เป็นจังหวะ
Here we see it from another angle. Setting him up.
ปิดบัญชีครับ
And here's that. That's why I say you have to step inside those looping punches.
ดูกันอีกที ครับ
That time he stepped inside it.
โอ้โหดูครับ
And there's that straight right hand
กาดซ้ายไม่ยกครับโรดันโดน
right on the button.
ขวาเข้าไปเต็มกราม
And he says good night.
Roldan was tired.
เลยครับค่อยๆรูดลง ไป
I think from that body shot is what took all the extra gas that he had in him,
Well, you know,
ดูอีกมุมครับ
took him out, took it out of him.
and there it is again.
เต็มเต็ม
He just walked right into it.
เลยครับ
Well, you know, Roldan never doesn't pace himself.
กดเข้าไปเรียกว่าทิ้งจาก
He's, it's either you or him. He just lets it all hang out.
ไหล่ครับเต็มสันหมัดเลยครับหมัดนี้
And when they get down like that, Marv, very seldom they get up.
ก็พลาดหวังไปครับก็หลังจากไฟนี้ครับโรดันก็ ต่อยอีกแค่สามไฟครับไฟสุดท้ายแพ้ไมเคิลนันนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แล้วก็แขวนนวมไปครับ ก็ชัยชนะเป็นของโทมัสเฮิร์นครับ สองนาทีหนึ่งวินาทีครับของยกที่สี่ครับก็เอาชนะไปนะครับและนี่คือไฟต์คลาสสิกสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ